เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบสามนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
สาธารณสุขติงนะคะคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า ไม่ตรวจสอบเรื่องของข้อมูลค่ะทำให้การเข้าใจผิดพลาด นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตค่ะปลัดกระทรวงสาธารณสุขพร้อมผู้เกี่ยวข้องวันนี้แถลงข้อเท็จจริงนะคะถึงเรื่องการจัดหาวัคซีนของประเทศไทยที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้ค่ะโดยบอกว่าที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับการจัดหาวัคซีนและก็มีการกำหนดกระบวนการทำงานที่ชัดเจนศึกษาข้อมูลโดยตลอดตั้งแต่เริ่มระบาดยืนยันไม่ได้เป็นการแทงม้าตัวเดียวส่วนกรณีที่แอสตราเซเนกาได้เลือกบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ให้เป็นผู้ผลิตโดยรับทอดเทคโนโลยีจากแอสตราเซเนกานั้นไม่ใช่การจองซื้อทั่วไปค่ะแต่เป็นการจองซื้อที่ต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตให้กับประเทศไทยด้วยซึ่งก็ต้องมองหาบริษัทที่มีเทคโนโลยีรองรับกรณีเร่งด่วนเบื้องต้นก็มีการทบทวนหลายบริษัทค่ะจนเห็นศักยภาพของสยามไบโอ จนเห็นศักยภาพของสยามไบโอไซเอนซ์ค่ะว่ามีประสิทธิภาพรองรับการผลิตวัคซีนได้เป็นจำนวนมากจึงตัดสินใจที่จะคัดเลือกให้เป็นผู้ผลิตยืนยันทั้งหมดเกิดจากความพยายามของหลายฝ่ายนะคะไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วข้ามคืนอีกทั้งยืนยันด้วยว่าจำนวนวัคซีนจะมีเพียงพอรองรับจำนวนประชากรในประเทศเพียงแต่ขณะนี้ค่ะเป็นการใช้ในภาวะเร่งด่วนการรีบร้อนนำมาใช้ก็อาจจะทำให้ผู้ได้รับการฉีดได้รับผลข้างเคียงส่งผลให้ต้องมีการทดสอบอย่างละเอียดเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยก่อนจะนำไปฉีดให้กับบุคคลทั่วไปในวงกว้างจึงเกิดความล่าช้าและแม้ว่าการวิจัยจะช้าแต่ก็ขอให้มั่นใจนะคะในเรื่องของความปลอดภัยทางนี้ก็ขอความร่วมมือค่ะผู้ที่ให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนแล้วไปวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงก่อนจะมีการนำเสนอไม่ใช่นำเสนอเพียงแค่ด้านเดียวโดยไม่พิจารณาให้รอบด้านแล้วนำเสนอแล้วทำให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะ ขณะที่ศบคเองนะคะก็เร่งสอบสวนโรคในเชิงรุกค่ะค้นหาที่จังหวัดสมุทรสาครส่งเจ้าหน้าที่ห้าสิบคนต่อหนึ่งโรงงานแต่ก็ยอมรับว่าห่วงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคเผยนะคะว่าที่ประชุมสปกสบคเมื่อเช้าค่ะคุยกันเรื่องของจังหวัดสมุทรสาครยิ่งเข้าไปตรวจในเชิงรุกก็ยิ่งพบผู้ป่วยที่มากขึ้นซึ่งแผนของกระทรวงสาธารณสุขคือมอบทีมสอบสวนโรคเข้าไปโดยการส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจเชิงรุกห้าสิบคนต่อโรงงานค่ะตรวจให้ได้หกร้อยโรงงานต่อวันซึ่งตอนนี้กำลังเร่งตรวจอยู่นายแพทย์ทวีสินบอกนะคะว่าอยากให้ตรวจให้เสร็จเร็วที่สุดเนื่องจากหลังสิ้นเดือนนี้จะครบกำหนดมาตรการฉบับที่เจ็ด ฉบับที่ สิบเจ็ด โดยกรุงเทพมหานครก็มีความเป็นห่วงเนื่องจากเคสที่พบส่วนใหญ่ทางฝั่งของตะวันตกของกรุงเทพมหานครเป็นจุดกำเนิดมาจากสถานบันเทิงส่วนภาคใต้ตอนล่างอย่างเช่นสงขลาและก็ตรังในที่ประชุมก็คุยกันค่ะต้องดูแลชายแดนให้ดีที่สุดจึงขอแรงกายแรงใจจากภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาชนนะคะดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ไปดูต่อกันที่เรื่องทางการเมืองค่ะสุทินปัดข่าวสสในพรรคไม่ค่อยจะลงรอยกันนะคะขั้วสุดารัตน์ถูกกีดกันการอภิปรายชี้คิดกันไปเองทั้งนั้นติดตามรายละเอียดกับคุณพัชรินทร์รัตนชัยค่ะ
นายสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยชี้แจงถึงกระแสข่าวความไม่ลงรอยกันในพรรคที่สสในขั้วคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อดีตประธานยุทธศาสตร์พรรคทั้งสสกรุงเทพนายชลน่านศรีแก้วและตนเองจะไม่ได้รับการจัดสรรให้อภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ว่าภายในพรรคยังไม่มีปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นและขณะนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนการจัดสรรเวลาเพราะการจัดสรรเวลาจะเริ่มดำเนินการหลังมีการยื่นญัตติต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วดังนั้นทุกคนจึงยังมีโอกาสได้อภิปรายเว้นแต่ข้อมูลไม่พร้อมหรือน้ำหนักไม่เพียงพอพร้อมยืนยันด้วยว่าจะจัดสรรเวลาการอภิปรายให้ดีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนการอภิปรายไม่ไว้วางใจปีที่แล้วนายสุทินยังมองว่ากระแสข่าวเกิดขึ้นจากการคิดไปเองว่ามีความขัดแย้งเพราะขณะนี้ภายในพรรคเพื่อไทยมีสมาชิกทั้งใหม่และลาออกจึงทำให้เกิดกระแสข่าวดังกล่าวและในห้วงเวลาการเตรียมการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็มักมีกระแสข่าวในลักษณะนี้เกิดขึ้นพัชรินทร์รัตนชัยผู้สื่อข่าว INN รายงานจากรัฐสภาค่ะ
ด้านนายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะสสกรุงเทพมหานครของพรรคเพื่อไทยก็ปฏิเสธกระแสข่าวที่ว่าสสในขั้วของคุณหญิงสุดารัตน์จะไม่ได้รับการจัดสรรเวลาให้อภิปรายไม่ไว้วางใจก็ชี้แจงว่าทุกคนเป็นคนของพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมามีการเปลี่ยนหัวหน้าเปลี่ยนเลขาพรรคก็ยังทำงานร่วมกันได้และในฐานะที่ได้อภิปรายไม่ไว้วางใจทุกครั้งยังมั่นใจว่าข้อมูลที่จะนำเสนอในการอภิปรายก็มีมูลมีน้ำหนักเพียงพอและพร้อมอภิปรายเต็มที่แต่สุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับพรรคค่ะเพราะมั่นใจว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ประชาชนจะได้ทราบปัญหาเศรษฐกิจการกู้เงินการทุจริตเอื้อพวกพ้องจำนวนมากส่วนช่วงบ่ายวันนี้เพื่อไทยจะมีการประชุมเพื่อสรุปรายชื่อผู้ที่จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสามนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN